จ๊ะเอ๋ เฝ้าบ้านนะครับ ถุงทองครับ นอนหลับได้แล้วลูก หลับตาก่อน ตั้งท่าแบบนี้สงสัยจะอ้วกนะคะ ถ้าตั้งท่าแบบนี้ คือได้เวลานอนไม่นอนแล้วก็นั่งคิดแบบนี้คือ ตั้งท่าจะอ้วก เอะอะอ้วก เอะอะอ้วกนะถุงทองเนาะ ไม่รู้เป็นอะไร หลับตาก่อนลูก นอนเหมือนแม่สามสีนะ นอนเหมือนแม่สามสีนะ แม่จะไปหาพี่หมานะ ที่ทุ่งนานะ หนูนอนเฝ้าบ้านนะครับ อย่าดื้อนะครับ FC ท่านอุตส่าห์ส่งที่นอนมาให้เห็นไหม เตียงตั่งเห็นไหม เตียงตั่งน่ารักจังเลย เตียงตั่งของผมใช่ไหมลูก นี่ของแม่สามสีเห็นไหม แม่สามสีเขานอนแล้วเห็นไหม หนูก็ต้องนอนเข้าใจไหมลูก ฮะ เอ๊ะ เสียงอะไรครับ ฮะ เสียงอะไรครับ เฮ้ย เด็กน้อยเขาหยอกกันข้างนอกนะคะ ฮะ กลัวไหม กลัวไหม น่ะ ถ้าไม่นอนน่ะ ถ้าไม่นอนน่ะ เดี๋ยวหมาเข้ามากัดนะ นอนนะครับ นอนนะครับ แม่จะไปหาพี่หมาแล้วนะ อย่าดื้อนะ หลับตาก่อน เดี๋ยวนุกจะออกไปที่โรงเรียนแล้วก็หาน้องหมาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดถูกใจที่รับชมคลิปของถุงทองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ